ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันกับ Jeyupin อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ Jeyupin จะมาแนะนำการดูแลผิวนะคะสำหรับสาวที่ผิวหมองคล้ำนะคะกล้านแดดกล้านลมนะคะไปทำไร่ไถนามานะคะหรือว่า ขับมอไซค์นะคะแล้วผิวคล้ำจากการถูกแสงแดดนะคะตัวนี้เลยค่ะนะคะก็คือมันฝรั่งสดๆนี้เลยนะคะ คือง่ายนะคะไม่ต้องไปบดหรือทำอะไรมากนะคะเพราะว่ามันฝรั่งนะคะจะมีสารบางตัวนะคะที่ทำให้ผิวของเราสว่างขึ้นนะคะสำหรับสาวที่เร่งรีบนะคะมีเวลาน้อยนะคะก็คือหั่นมาเลยค่ะแล้วก็ถูเลยค่ะทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะคะล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะแล้วก็ถูนะคะ ทำก่อนนอนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สัก15นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะแล้วก็ มันฝรั่งนี้นะคะก็คือในน้ำนะคะทำให้ผิวของเราตึงกระชับได้ด้วยนะคะแล้วก็ผิว สว่างขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกระนะคะ ถ้าเราทำไปนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งนะคะ ผิวของเราก็จะใสสว่างขึ้นแนะนำ ให้ทำทุกคืนก่อนนอนก็ได้นะคะสูตรนี้นะคะไม่ว่ากัน เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับสาวที่เป็นสิวสาวผิวมันนะคะ ทำอย่างนี้เลยนะคะถูถูถูไปเลยนะคะ พอเขาแห้ง ด้านนี้แห้งนะคะเราก็ตัดอีกนะคะนี่แล้วก็หั่นอีกนะคะ โอเคก็จะมีน้ำนะคะชุ่มชื้นนะคะ สูตรมันฝรั่งหลายๆสูตรนะคะ confirm มาจาก สาวๆหลายคนนะคะบอกว่าทำแล้วหน้าใสสว่างขึ้นนะคะผิวหมองคล้ำหายไปนะคะอันนี้ก็คือ confirm จากหลายๆเสียงนะคะ สูตรมันฝรั่งนะคะ ถามว่าถ้าหยุดใช้แล้วผิวกลับมาหมองคล้ำเหมือนเดิมแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็น วัสดุจากธรรมชาตินะคะเหมือนหลายๆสูตรนะคะที่ทำไปถ้าเราหยุดทำผิวก็ไม่ดีนะคะก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะก็คือทำเป็นระยะไปนะคะ คือทำติดต่อกันนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ คือเราไม่ต้องไปซื้อของแพงมาใช้นะคะ เรื่อง การดูแลผิวพื้นฐานนะคะเราสามารถใช้วัสดุหาง่ายจากในครัวของเรานะคะถ้าใครติดใจเรื่องครีมแพงๆหรือว่าครีมดีๆนะคะได้ค่ะไม่ว่ากันแต่เรื่องการดูแลผิวพื้นฐาน ง่ายๆนะคะจากก้นครัวของเราเองนะคะ ผิวกระชับเต่งตึง เนียนใสนะคะ ที่หายไปนะคะก็คือ เครียดเรื่องงานอยู่นะคะก็คือเพราะว่าที่ทำงานนะคะเพื่อนร่วมงานติดโควิดแล้วก็ คนชราที่เราดูแลนะคะก็ติดด้วยนะคะก็ เราก็ต้อง ทำงาน หนักเพิ่ม การใส่เสื้อผ้าป้องกันก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยค่ะถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะคะเราไม่อยากเป็นนะคะ การเป็นไข้นะคะไม่มีใครอยากเป็นนะคะค่ะ นะคะก็แนะนำนะคะสูตรมันฝรั่งสดนะคะถูๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะหรือใครจะบด จะปั่นเอาน้ำอะไรพอกตามที่สูตรอื่นๆที่แนะนำมานะคะก็ได้นะคะตัวนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็สะดวกสบายนะคะคนที่ผิวคล้ำ ใต้ตานะคะก็เราก็ฝานบางๆนะคะฝานบางๆแล้วก็มาแปะใต้ตาได้ค่ะ นะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะแปะใต้ตาอย่างนี้เลยนะคะ นี่แปะใต้ตาไว้แล้วก็ถูเบาๆก็ได้นะคะก็อย่างนี้เลยค่ะนะคะ ลดความหมองคล้ำ ใต้ตาค่ะ นะคะ ถ้าใครผิวบางนะคะหลายคนบอกว่าผิวบางนะคะไม่ใช่หลายคนนะคะผิวที่แพ้เครื่องสำอางมาสารสเตียรอยด์นะคะอาจจะรู้สึกยิบยับยิบยับบนผิวไม่เป็นไรค่ะทิ้งไว้สักพัก ก็หายไปเองนะคะก็อย่างนี้ค่ะนะคะลดรอยคล้ำใต้ตานะคะ อย่าลืมนะคะสูตรนี้สาวผิวหมองคล้ำนะคะ โดนแดดโดนลมนะคะอากาศร้อนบ้านเรานะคะสูตรนี้ใช้ได้เลยค่ะง่ายมากนะคะก็คือ มันฝรั่งสดนั่นเองนะคะ มีสารลดความหมองคล้ำ ให้หายไปนะคะทำให้ผิวใสสว่างขึ้นค่ะ คลิปหน้านะคะก็จะกลับมาทำเป็นระยะระยะเรื่อยๆนะคะก็คงทุกอย่างคงจะดีขึ้นคลายลงแล้วนะคะเจอกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Jeyupin ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ